ค่ะ เจอเกมแบบนี้อีกแล้ว วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ ก็ขออนุญาต stream ด้วยแล้วกันนะคะ ดูความของทีมเอานะคะ ขยับมาเอานาตาย่าป่าค่ะ จะเสีย สกอร์หรือเปล่านะ เล่นกันแบบเหมือนเพื่อนเอามาโยนนะคะ ดูเอานะคะว่ากว่าจะได้แต่ละ episode มันยากขนาดไหนนั่นเองนะ นะคะ แข็งใจไว้ค่ะ พยายามทำอารมณ์อยู่นั่นเองนะคะ เอานาตาย่ามาป่านะ เนื่องจากว่าไอกดเมดมานะคะ เราไม่มีใครป่า ต้องปิดช่องแชทนะคะ เนื่องจากว่า คนที่เขา เล่นเนี่ยค่ะ เล่นปลาหมึกอะ เขาใช้คำพูดไม่ค่อยดีนั่นเองนะคะ มันไม่ค่อยเหมาะสมอะ ก็เลยต้องปิดแชทไว้นะคะ แล้วก็ เอาเป็นว่าเนี่ยทำให้ดีที่สุดตรงนี้แล้วกันค่ะ เพื่อนเขาอาจจะมั่นใจหรือว่าเอามาโยนก็ไม่รู้นะคะ วันนี้เจอแบบเพื่อนเอามา โยนหลายทีแล้วค่ะ เหมือนไม่มีใครป่านะ สงสัยหนูจะต้องไปฝึกซ้อมตัวป่าแล้วนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเรามีเมจ2แล้วก็แครี่2นั่นเองนะ ฟาร์มฮีโร่จะไหวไหมคะ ฟาร์มไม่ไหวก็ต้องบวกค่ะ ไม่มีบิงนะคะ คุณแม่เลี้ยงเป็ดไว้นะน่ารักมากเลยนะคะสีน้ำตาลนะไว้จะถ่ายรูปหรือว่าลงช็อตให้ดูนะคะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะก็ เอาไข่มานะคะส่วนข้าวที่เหลือๆก็เลี้ยงเป็ดนั่นเองนะน่ารักดีนะคะเวลาที่เขาเดินกันเป็นฝูงนะเป็ดอ่ะ หนูจ๋าก็เสมือนเป็ดเลยมีความรู้แบบทีละนิดทีละหน่อยนะคะใช้ประคองตัวเนี่ยแหละเดี๋ยวรออาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมใดๆนั่นเองนะคะ จาก My Number One หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ <laughs> ยีน่า <laughs> โดนป้อมตีตายไปนะคะ มาวิ่งมาช่วยเลนล่างเหรอคะ อัดเข้าไปนะคะ เขาใช้อันติกับไอนะ เปิดคูลดาวน์ก่อนนะคะ อืดหนึ่งที่แลกกันไปค่ะ <laughs> เอาไม่แลกด้วยไม่ตุยด้วยดูความอึดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ <laughs> แนะนำว่าอย่าเล่นช่วงนี้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็เด็กที่บ้านอาบน้ำ ทานข้าวแล้วก็อาบน้ำตามสเต็ปนะคะ กำลังพักผ่อนตามอัธยาศัยกันอยู่4 นาทีกว่านะคะเจ้า Tower Dive นะคะ ถือว่าซ้อมป่าก็ได้ค่ะ เล่นกันแบบสนุกสนานนั่นเองนะ <laughs> ก็มีคนที่แข็งใจอยู่นะคะ ไปต่อนะคะ ทำหน้าที่ป่าไป <laughs> ดูการเงินของทีมนะ ก็ป่ากันได้เลยอยากได้อะไรนะคะ ตามสบายเลยค่ะเกมนี้ ชิล กัดกลางค่ะ คีบเข้า ฟาร์ม monster ด้วย ฟาร์ม creep ด้วยนะคะ ต้องเคลียร์ creep อะค่ะ ทั้งล่างทั้งบนเลย <coughs> เดี๋ยวไปเคลียร์กอนให้ค่ะ เล่นกันแบบตื่นเต้นก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เสียงเป็ดกินน้ำ น่ารักน่ารัก พยายามมอง <laughs> สิ่งดีๆเอาไว้นะ ไม่ต้องเครียดนะคะ
เออ อืม เขาชื่อ <laughs> แข็งใจเอา dark มานะคะ ฝั่งนู้นได้ dark มา3ตัวแล้วนั่นเองนะ การเงินนำอยู่ค่ะ ฮีโร่ตามนั่นเอง ต้องเล่นแบบ play safe หน่อยนะคะ เทลตายไป6นะคะ เฟนิกตายไป6นะคะ คนที่รักษาสกอร์ได้ดีก็คือปลาหมึกค่ะ น่าจะเพราะเขาตัวหนานั่นเองนะคะ แต่เขาก็ assist ไปถึง6ตัวนะคะ เคลียร์ creep ก่อนนะคะ เพื่อนไล่บวกเลยนั่นเองนะ เนี่ยดูตามหน้าจอ นำทัพโดยปลาหมึกนะ พาเพื่อนไฟทำไมเองไปค่ะ ดันกลางไปช่วยเพื่อนนะคะ ต้องแยกดัน creep ก่อนนะคะ ดีน่าค่ะ
ไปตลาด เจอคนนู้นมั่งคนนี้มั่งยกไหว้วันวันต้องไม่ มีคนยกมือไหว้ปกติ
ดงว่าเราปลูกไว้แล้ว แต่อีบน
นะครับกลับมา เจอลูกไอ้หวี ยกมือไหว้
ไอ้คนนั้นน่ะไอ้ยืมตังค์น่ะ
ลูกไอ้หวี เล็กไอ้บ้านนั่นแหละ
ที่ยืมตังค์เราอะ เฮ้ยไหนแก
เดินตลาดไม่พา น้ำไปมั้งไปซื้อผักไอ้ที่มีรถเครื่องลากรถวนขายผักเนี่ย
ไอ้ป๋ายืมตังค์ ผมยืมตังค์อยู่ร้อย เป็น150 แล้วนะ
ยีน่าพยายามเข้ามาล้วงนะคะ
คอกดีว่าไหมไอ้ดีคอกดีแล้วก็ปลาไปขายให้ไม่ให้ตังค์
มีครอบครัวเอาตัวรอด
ปลา2 โล ค่าต้นทุนเดี๋ยวมาให้กันไอ้เนี่ย ไอ้วีสั่งว่าถ้าลูกส่งยืมตังค์ไม่ต้องให้ แต่พวกสูบบุหรี่กัน โอ้มันแสบดิ นี่แหละตัวรอด แต่แสบนี่พวกตีตายเรา
มันต้องเล่นยังไง
เอาตัวรอดตรงนั้นแหละ
ถึงจะชนะนะคะ
รอดใช้ตีนะ
รอดนี้
ว้า
มามันไปให้อ้วนอ้วนมา ใครขายผักวะ เป็นน้าญาติดีอะ แล้วตกลงกูจะช่วยบวชเมื่อไหร่เนี่ย กูจะช่วยอะ
คีบบนกับล่างสูงอยู่ค่ะ ต้องบวกกลางนั่นเอง น่าจะเสียบูให้อีลินไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ sorry ด้วยนะคะ วิ่งมาลืมเช็คพุ่มนั่นแหละเขามีตัวหินเหลืองๆปลาหมึกซัดไปนะคะ เดินเกมไปแล้ว เพื่อนตามไหมคะ บวกกลางนะคะ
ถ้าทำในโครงการนี้กูก็
บอกไม่ได้ถอยนะคะ
โอ้นาน
ถอยนะคะ ถอยค่ะ ถอยค่ะ
เยอะมาก
ก็ตายก่อนไง
เยอะเยอะ เอาไปทุกบ้านสองชั้นแล้วนั่นชั้นเดียวเลย
ทุกหลังทุกหลังก็ต้องขุดตอหม้อขุดเสาขุดถังส้วม ขุดทุกหลังแล้วก็บอกก็ตายก่อนไง
เอาขายได้นะ นั่นรถได้ทางเก่าแล้ว
เอือนถอยมาสิคะ
ก็ขึ้นไป เก่าเก่าวะ
พูดแล้วปากคน รถตัดข้าวเปียกออกมีลงตีด้วย
เอาแล้ว คนที่ไหนเนี่ย ปลาแหลม
โอ้
โล
เขาไม่เยอะเขาไม่แรง
เอามาดิ
อะไรอ่ะ
มา
พอแล้วสั่งพอแล้วนี่
เดินลำบากเลยทีเดียวนะคะ เจอยีน่าดักไว้นั่นเองนะ นาตาย่าก็ยังบางอยู่นะคะ
มีแท็กอะไรหรอก
ปุ๊บเหมือนกันใช่ไหม
เออ
เรื่องสักอันเดี๋ยวสี่เส้น
ก็ดีแล้ว
ต้องปล่อยซิลไกลๆค่ะ
เดี๋ยวไม่เอา
เขาทำกี่อันนะ
ก็นับอย่างนี้นะภาคกันสี่อันนั่นนะแปดอัน
8 อันอ่ะ วางสี่เพิ่มสี่
ก็ดูแล้วจะต้องถามอะไรเล่า
จะดูอะไรเล่า ดูไม่ต้องหาอะไรมารอกูเนี่ย
เพื่อนซ้อนแล้วนะคะ ตัวหลังเข้านะคะ
นี่วางที่ท่านไปนะ
ลองเรียกว่า
ไม่ไหวอ่ะเอ้ย
เที่ยว
เหยื่อ
อะไรไปวางยังไงนะ ถูก
ได้หมามาตัวหนึ่งนะ <laughs> ดูเดือดนะคะ ดูเอานะ เมจ2ตัวก็พยายามสู้สุดใจ แครี่2ตัวยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ได้ไล่ป้อมบนกับป้อมล่างไว้นะ เขาพยายามจะอัดกลางหรือว่ารวมนั่นเองนะคะเพราะทีมเราเสียเปรียบด้านฮีโร่ค่ะ
ไอ้แนน แนน แนน
เหมือนว่าต้องรวมกลางนะคะ
เมื่อเช้าสั่งเนี่ย กระเชนมาผมไม่มา โอ้โหแล้วมึงออกเล็กไม่ได้ ก็ถึงว่าช่าง กับช่างมันไม่สามัคคีกันเนี่ย เออจ้างคนนี้ ลูกน้อยจอยอ่ะ เออใช่ใช่สวัสดีป่านั่นนะเอออ่ะ ไอเชนมาได้โก้วันนี้ ไอโก้มันยังบนได้ไอเชนบนด่าได้เหรอ
แล้วเนี่ยมันเอาตู้ออกคืนมันเห็นนะแล้วไม่เรียกให้มันทำ แล้วมันจะรู้สึกไง
แล้วแต่พ่อเนี่ย พ่อว่าไงอ่ะ แล้วพ่อว่าไงอ่ะ ก็น่าจะเอามันใช่ไหม หรือไง ก็แล้วแต่นะ พูดได้หมดแหละแต่อย่ามาทะเลาะกันที่ไม่ชอบอ่ะ อ่ะ ใครเก่งกว่ากันพ่อว่า แต่โก้มก็เก่งของมันนะ ไอ้เทมเขาก็ว่าเก่งของเขาแล้วอ่ะ
เนี่ยค่ะ หน้าที่ carry แล้วนะคะ กับการเคลียร์ป้อมนะคะ
ตั้งกันคนที่ไม่ถูกกันมันก็ลำบากก็ แต่โก้ระบทได้
เปิดบ้านทุกบ้านนะคะ เล่นแบบตื่นเต้นไหมคะ เปิดเกาะแล้วถอยค่ะ
เดี๋ยวพอหน้าฝนนะ ยากขึ้นเต็มหัวอ้วนเลย อ๋อ หาน้องเนี่ย นี่ นิ่มเนี่ย เอาแล้วคนชื่อจอย เขาไปทำงานทุกวันใช่ไหมพ่อ เออ สวัสดีป่าทุกวัน
ค่ะได้ยิงป้อมนะคะ จบแล้วค่ะ ชนะค่ะ โย่ อึดอัดมากนะคะ victory มาดูว่าใครจะได้ MVP นะคะ เลือกตัวมาเล่นได้ก็ต้องเล่นได้นี่ <laughs> เอานะคะ สนุกไหมคะเกมนี้ <laughs> พยายามนะคะ พยายามที่จะ victory อยู่ตรงนี้นะ หนูจ๋าเองค่ะ KITTYMUCH ค่ะ MYFAMY08 Channel on YouTube ค่ะ ได้ที่3มาแมงกังก้าหรือเปล่านะ หรือปลาหมึกคะ ถูกใจให้ทุกคนไปนะคะ สู้นะคะ คารี่เราโดนกดหนักมากเลยนะ ขอเสียงปรบมือให้ KITTYMUCH ด้วยนะคะ <laughs> มาเป็นป่าจำเป็นนะ แล้วก็คิวไป 10 ตัวนะ สูสีกับเม็ดฟ้าอย่างแมงกังก้านะคะ ทำไป 9 ตัวนี่เองนะ ดูดิแครี่โดนกดคนละ 9 ตัว assist คนละ 9 ตัวนะคะ มีปลาหมึก assist ไป 12 ตัวด้วย ไอเทมในเกมค่ะ อัตราการเข้าไฟนะคะ นี่ตามนี้เลยนะ